สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ ฮัลโหล
วันนี้มาพบกับช่อง Nil and Donut นะคะ วันนี้มาแปลกหน่อยเพราะว่าอยู่ใน map Brookhaven แล้วก็มาทำละครให้ทุกคนดูกันนะคะ
ใช่ครับ
มีสมาชิกมาแนะนำหนึ่งคนค่ะ คนนี้คือดีมนะคะ เพื่อนเราอีกคนหนึ่งเป็นแขกรับเชิญ
สวัสดีค่ะพี่ค่ะ
คนนี้คือโดนัทนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนตัวละคร
สวัสดี
เปลี่ยนแอคแล้วค่ะ
แอคใหม่ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ ไป
เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันนานแล้วนะ เออ ก็จริงนะเฮ้ย แล้วไปที่นี่กันไหมเนี่ย โรงแรม ดีมขยับเข้ามาดูสิ โรงแรมเนี้ยเขารีวิวดีมากเลย ดูดิ
ไป
โอ้สวยด้วย
อ่ะ
ใช่ไหม
ได้
พรุ่งนี้เราไปกันไหม
โอเค
ไปกันโอ้โรงแรมก็ดูมินิมอลดีเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยสวย
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากี่คืนกันคะ
สองคนค่ะ
กี่คืนคะ
เอ่อ สี่วันสามคืนค่ะ
ตามดิฉันมาทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ
นี่คือห้องของพวกคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีมไปสำรวจห้องกัน
โอเค ไปสำรวจดีกว่า
โอเค
อุ้ยวิวสวยแฮะแต่อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยโดนัทดูทางนี้ดิน่ากลัว
ไปดีกว่า น่ากลัวเฮ้ยห้องนอนก็แปลกๆแฮะ ไปดูในห้องน้ำดีกว่า โอ้วารินนี่อะไรอ่ะ เอ๊ะน่ากลัวมากเลย ชักจะกลัวแล้วนะ ไม่เป็นไร ไปสำรวจที่อื่นบ้างดีกว่าอุ๊ยปิดประตู ดูห้องนี้ดีกว่า ห้องน้ำอ๋อไม่มีอะไรโอ้
เอ้ยโดนัทมันแปลกๆแล้วนะบ้านก็น่ากลัวดูตรงนี้สิ
ถังน้ำมันมาได้ไงเนี่ย น่ากลัว มาดูห้องนี้ดีกว่า ห้องนี้มีซอมบี้เหรอ เฮ้ยมันน่ากลัวไม่เอา ไม่ชอบอ่ะแยะโครงกระดูกไปดีกว่า ไปสำรวจข้างล่างแล้ว นี่รอยดำๆอะไรเนี่ย
อาจจะเป็นรอยการผ่านสงครามมาหรือเปล่าคะ
เขาทำอะไร เออ สงครามอะไรเหรอคะ
เออเปล่าเปล่าค่ะ
สำรวจที่อื่นเอาไม่มีอะไร
วิวสวยดี
โอ้มีระเบียงด้วยระเบียงสวยจังเลย
จริงด้วยแต่อันนี้อะไรเนี่ย
น่าจะเป็นพ็อปประดับของเขาแหละ
อืม แต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ฮาโลวีนนะยังหน้าร้อนอยู่เลย เขาก็คงจัดเผื่อฮาโลวีนไว้ก่อน อะไรอย่าง จะใช่เหรอ ดูวิวกันเถอะ นอนดีกว่า เมื่อกี้เสียง เป็นเปลี่ยนผ้าไป
สามชั่วโมงผ่านมา
เออนอนดีกว่า เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย ใช่ ไปดีม อย่าพึ่ง
อ้าย อะไรกันเนี่ยทำไมไม่มีใครหลงกลฉันเลย
เอ๊ะ เขาทำ อะไรเนี่ย เออเออคุณคะไม่ทราบว่าคุณทำอะไรเหรอ
เออ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
กิน กินแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลหวานมาก อืมอร่อยด้วย แต่เราว่าโรงแรมนี้แปลกๆแฮะ ใช่
มีอะไรกันเหรอคะ
พนักงานเป็นอะไร เอ่อเอ่อไม่มีอะไรค่ะ แค่ คุยกันเฉยๆว่าโรงแรมนี้สวยดีมินิมอลสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชั่วโมงต่อมาหลังจากกินข้าว
เฮ้ยนี่ข่าวอะไรเนี่ยโรงแรมร้าง มีคนเข้าไปอยู่ด้วยเหรอดีม ใช่ โหน่ากลัวนะเนี่ย เออดีมแค่สปากัน เออ ตรงนี้สบายมากเลยเอ๊ะเฮ้อันนั้นอะไรน่ะ เฮ้ยรีบหนีออกจากบ้านดีกว่า มันเริ่มแปลกไปแล้วนะ
แปลกเกินไปแล้วนะมันแปลกแล้วว่ะมันแปลกเยอะเกินแล้ว
มันแปลกตั้งแต่ห้องนอนเราแล้วนะ
ใช่ห้องนอนเราก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้
หาแท็กซี่กันดีกว่า โอเค
โอเค
เฮ้ยแท็กซี่
เฮ้ย
แท็กซี่นี่นะ พี่นั่นแท็กซี่นะ ไปไป จอดค่ะ
ไปไหนคะ
เอ่
ไป
อ บ้านเลขที่ ไปบ้านเลขที่สิบสิบสาม
ได้ค่ะ
ตอนดูโรงแรมแกก็ไม่อ่าน
เออดีมเราว่าแท็กซี่ขุนขุนนะ
ใช่คนขับแท็กซี่หน้าคุ้นๆนะแฮะ
ใช่ไหม
เอ๊ะเขาจะพาเราไปไหนเนี่ย
เหมือน เหมือนเราเคยเห็น
เขาที่ไหนมาก่อนเลย
เหมือนเราเคยเห็นก่อน อืมเหมือนอุ้ย แท็กซี่ขับดีๆหน่อยสิคะ
ได้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ บ้านที่คุณต้องการ
เฮ้ เราบอกบ้านเลขที่สิบสามไม่ใช่บ้านเลขที่สิบเอ็ด นี่เราวนกลับมาโรงแรมทำไมอ่ะ
จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
เออมันใช่แล้วเนี่ยแหละเขา
ใช่ หิวอ่ะโดนัทตื่นลงไปเก็บของกินกับเราหน่อย
อะไรอ่ะ กินข้าวเหรอ เปิดไฟก่อนไปลงไปกัน พนักงานทำอะไรแปลกๆอ่ะ
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่มีคนมาติดกับดักฉันเลย สงสัยจะต้องทรมานอย่างหนักซะแล้ว
ไม่ดีเมื่อกี้พนักงานทำอะไรอ่ะเรากลัว
เขารีวิวกันให้รอบคอบล่ะ
แต่เขาบอกกันว่าโรงแรมเนี้ยรีวิว โรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมห้าดาวเลยนะมันไม่มีหลักฐานไหนที่มันจะแปลกขนาดนี้แล้ว
ดีม แกมาผิดโรงแรมหรือเปล่า
อาจจะใช่
โดนัทโรงแรมนี้ชื่อว่าอะไรนะ
อืมโรงแรมสิบเอ็ดกระเป๋า
อ้าววัน
โรงแรมเนี้ย
ข่าววันนี้นะครับก็เกี่ยวกับโรงแรม สิบเอ็ด กระเป๋านะครับ เป็นชื่อโรงแรมที่มันมันร้างมานานแล้วนะครับ
ข่าวอะไรอ่ะ
สร้างจากโรงพยาบาลร้างนะครับ ขณะนี้ไม่มีผู้ใช้งานนะครับ เพราะว่ากำลังตรวจตราอยู่ครับ แต่คิดว่าเจ้าของโรงแรมน่าจะหลอกคนเข้ามาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้ที่เข้ามาในโรงแรมนี้นะครับ น่าจะอยู่ด้านบนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะจบการแถลงข่าวแค่นี้นะครับ เพราะว่าเวลานี้ก็ดึกแล้วเนาะ ไปแยกย้ายกันนอนนะครับ Good night สำหรับข่าว ห้าสิบหก วันนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
อะไร เฮ้ยดีม เราไม่ไหวแล้วเราต้องการหนีออก
รีบนอนเถอะ
เออเอ๊ะ
โดนัทแล้วโรงแรมที่เราจะไปกันคือชื่อโรงแรมอะไรนะ
โรงแรมสิบสองกระเป๋า
นอนกันดีกว่า
พนักงานคะเช็คเอาท์ค่ะ
ไม่ เช็คเอาท์ค่ะ
จะออกแล้วเหรอคะ ลืมไปสี่วันพอดี
ใช่ค่ะ
รับแอปเปิลสูตรพิเศษของฉันไปก่อนสิคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีสำหรับการเดินทางใหม่นะคะ
ค่ะดีมรถดีมเร็วๆเสกเร็วๆเอารถเอารถ
<laughs> ไม่รอดละสิ เพราะฉันทำแอปเปิลอาบยาพิสูตรพิเศษของฉันมาให้เธอเลยนะ
แล้ว
เฮ้ย คงจะต้องหยิบขวานก่อน
ดีม เร็วๆดีมเร็วๆ
เพื่อทำอาหารในวิธีการต่อไป
ไปเถอะไปเร็วๆไปเร็วๆเขาเอาขวานออกมาแล้ว
ไม่รอดแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า
ปล่อยพวกมันไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ได้รับชะตากรรม ที่ทิ้งฉันไว้อยู่คนเดียว แสนน่ากลัวในบ้านหลังนี้
จบไปแล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ละครเรื่องนี้ดีไม่ดียังไงติชมกันด้วยนะ เป็นมือใหม่หัดตัดค่ะ
จบแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้
สนุกกันว้าว
สำหรับวันนี้ Nil and Donut ลาไปก่อนนะคะ อุ้ยเพื่อนหลุดแล้ว <laughs> อ่ายังไม่หลุด ดีมีอะไรจะพูดไหมคะ เกี่ยวกับละครเรื่องนี้
ละครเรื่อง หลอนมากเลยค่ะ
ขอโทษนะคะไม่ได้ยินค่ะ
ละครเรื่องนี้นะคะสนุกมากแล้วก็หลอนมากเลยค่ะ
คุณล่ะคะโดนัท
ละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องที่สนุกมากๆ ต้องลองไปดูกันนะคะที่ช่องนินแอนโดนัทพลาดไม่ได้เลย
ขอจบคลิปด้วยการแบนทุกคนออกจากบ้านนะคะ <laughs> บ๊ายบาย